สวัสดีค่ะ นักเรียนมาพบกับครูศรัญญากับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ในวันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันถึงการแบ่งโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมี เรามาทบทวนเรื่องการกำเนิดโลกกันก่อนเลยค่ะ เมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีมาแล้ว กลุ่มแก๊สในเอกภพบริเวณนี้ได้รวมตัวกันเป็นหมอกเพลิง มีชื่อว่าโซลาร์เนบิวลา แรงโน้มถ่วงทำให้กลุ่มแก๊สยุบตัวและหมุนตัวเป็นรูปจาน ใจกลางมีความร้อนสูง เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชั่น กลายเป็นดาวฤกษ์ที่มีชื่อว่าดวงอาทิตย์ ส่วนวัสดุที่อยู่รอบๆมีอุณหภูมิต่ำกว่า รวมตัวเป็นกลุ่มๆ มีมวลสารและความหนาแน่นมากขึ้นเป็นชั้นๆ และกลายเป็นดาวเคราะห์ในที่สุด จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้เรื่องการแบ่งโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมี นักเรียนสามารถสืบค้นและอธิบาย ข้อมูลที่สนับสนุนการแบ่งชั้นโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมีได้ การแบ่งชั้นโครงสร้างโลกของโลกตามองค์ประกอบทางเคมีนั้น จากการศึกษาหลักฐานทางธรณีวิทยาและผลของการศึกษาเคลื่อนไหวสะเทือนทำให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า เราสามารถแบ่งโครงสร้างโลกออกเป็นชั้นๆ ตามคุณสมบัติทางกายภาพและคุณสมบัติทางองค์ประกอบเคมี รวมถึงองค์ประกอบทางธาตุและสารประกอบ ซึ่งแยกอยู่ในแต่ละชั้นใต้ผิวโลกตามความหนาแน่นที่แตกต่างกัน โดยมีธาตุที่หนักกว่าจมอยู่ลึกลงไปในแก่นโลก อาทิเช่นเหล็ก และนิกเกิล ส่วนธาตุที่เบากว่า เช่น ออกซิเจน ซิลิคอน และแมกนีเซียม จะกลายเป็นองค์ประกอบหลักในพื้นผิวชั้นนอกของโลก โดยนักวิทยาศาสตร์จึงใช้องค์ประกอบนี้แบ่งโครงสร้างภายในของโลกออกเป็น 3 ชั้นหลักๆ ได้แก่ 1. เปลือกโลก คือพื้นผิวด้านนอกสุดที่มีความหนาราว 5-70 กิโลเมตร ตามลักษณะภูมิประเทศ เช่น พื้นที่ราบและเทือกเขาสูง เปลือกโลกเป็นชั้นที่บางที่สุดในชั้นโครงสร้างของโลก มีองค์ประกอบหลักคือซิลิคอนและอลูมิเนียม โดยเปลือกโลกนั้นประกอบไปด้วย เปลือกโลกทวีป และเปลือกโลกมหาสมุทร หรือส่วนที่ผิวโลกที่อยู่ใต้ท้องทะเล ซึ่งมีความหนาเพียง 5-10 กิโลเมตร แต่เปลือกโลกมหาสมุทรมีความหนาแน่นมากกว่าเปลือกโลกทวีป ส่งผลให้เมื่อเปลือกโลกทั้งสองชนกัน เปลือกโลกมหาสมุทรจะจมลง ชั้นถัดมาที่อยู่ถัดจากชั้นเปลือกโลกคือ ชั้นเนื้อโลกหรือแมนเทิล โดยชั้นแมนเทิล อยู่ชั้นใต้เปลือกโลกจนถึงที่ระดับความลึก 2,900 กิโลเมตร มีองค์ประกอบหลักได้แก่ ซิลิคอน แมกนีเซียม เหล็ก โดยระหว่างเนื้อโลกมีชั้นการเปลี่ยนแปลงแทรกอยู่ ซึ่งทำให้เนื้อโลก แยกออกเป็นสองส่วนได้แก่ 1. เนื้อโลกชั้นบน แบ่งออกเป็นสองส่วนย่อยคือ หินเนื้อแข็งในเนื้อโลกชั้นบน ซึ่งเป็นฐานรองรับเปลือกโลกส่วนทวีปที่เรียกรวมกันว่าธรณีภาค แต่มีหินหลอมเหลวหรือหินหนืด ในโลก ชั้นบนตอนล่างที่เรียกกันว่าฐานธรณีภาค และเนื้อโลกชั้นล่างมีสถานะเป็นของแข็งหรือที่เรียกว่า มัชฌิมภาค ที่ระดับความลึก 700 ถึง 2,900 กิโลเมตร มาถึงชั้นที่ 3 หรือชั้นสุดท้ายของเรา คือ ชั้นแก่นโลก ชั้นแก่นโลก เป็นโครงสร้างชั้นในสุดอยู่ที่ระดับความลึก 2,900 กิโลเมตร จนถึงใจกลางโลก หรือแก่นโลกชั้นใน โดยมีเหล็กและนิกเกิลเป็นองค์ประกอบหลัก แก่นโลกมีรัศมีประมาณ 3,400 กิโลเมตร และมีอุณหภูมิราว 6,000 องศาเซลเซียส ซึ่งสามารถหลอมเหล็กและนิกเกิลเป็นของเหลวได้ แต่ด้วยแรงดันมหาศาลทำให้ใจกลางของโลกเป็นของแข็ง โดยมีเหล็ก ในสถานะของเหลวเคลื่อนที่ล้อมรอบในบริเวณแก่นโลกชั้นนอก ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำกว่าด้วยการพาความร้อนและการเคลื่อนที่ ยังก่อให้เกิดสนามแม่เหล็กโลกอีกด้วย
สำหรับคาบเรียนวันนี้ในเรื่องการแบ่งโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมี ก็จบกันไปแล้ว ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนและสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก แหล่งข้อมูลต่างๆ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าในการแบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกล สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ